เอาล่ะสิผู้นำฟุตบอลอาเซียนแท้จริงปรากฏแล้วทีมฟุตบอลทีมชาติไทยถึงเวลาชูถ้วยเสียทีอิชิอิกระหายนักเตะอยากได้แชมป์แล้วเกิดอะไรขึ้นมาดูกันพร้อมอัปเดตสถานการณ์ทีมฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปี Japan Way เต็มระบบโคตรน่าติดตามขนาดที่ทีม ยู สิบเจ็ด ได้สองแข้งไทยที่ไปฝึกซ้อมจากแคมป์อาคาเดมี่ตามสมทบก่อนสะเทือนเอเชียและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมกลายเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองสุดๆไปในทันทีครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะผมเชื่อเสียเหลือเกินครับว่าตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่ต้นปีเลยทีมชาติไทยของเราเนี่ยเจอกับภารกิจสุดหนักอึ้งนะครับทั้งการเปลี่ยนกุนซือจากมาโนโพกิ้งมาเป็นอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิออกสตาร์ทเกมแรกที่แผ่นดินญี่ปุ่นแพ้ยับ ห้า ประตูต่อศูนย์จนมาถึงวินาทีนี้นะครับบอกได้เลยว่า โอ้โห แฟนบอลไทยได้ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดนะครับความสุขความทุกข์ความเศร้าคละคลุ้งกันมาโดยตลอดนะครับคือเป็นปีที่ไทยเราเนี่ยนะ ผ่านพ้นอุปสรรคมาเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเหลือเชื่อนะว่าตัวกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิเนี่ยยังอยู่รอดมาได้จนถึงณปัจจุบันนี้แถมยังได้รับกระแสเสียงชื่นชมในผลงานการทำทีมของเจ้าตัวนะคือผมบอกเลยว่าถ้าเป็นโค้ชคนอื่นผมไม่รู้ว่าจะอยู่รอดมาถึงณจุดๆนี้หรือไม่นะเท้าความกันสักนิดนึงจากเกมที่เราออกสตาร์ทเกมแรกแพ้ญี่ปุ่น ห้า ประตูต่อศูนย์เข้าสู่โหมดของเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอยู่กลุ่มเดียวกับทั้งคีร์กิสถานโอมานซาอุดิอาระเบียเซอร์ไพรส์หักปากกาเซียนนะครับสามนัดไม่แพ้ใครก่อนที่จะไปตกรอบ สิบหก ทีมนะครับแพ้อุซเบย์ใน เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อสอง จากนั้นนะครับช่วงเวลาที่มีทั้งสุขและทุกข์ปนกันไปก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียนะครับที่ไทยเราเนี่ยนะเจอกับภารกิจสุดยากเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแพ้จีนในบ้านนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องทำผลงานกับเกาหลีสองนัดให้ดีที่สุดซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาการบุกไปเสมอเกาหลีเนี่ยเป็นความสุขของคนไทยทั้งประเทศนะก่อนที่ ไทยเรานะครับจะเศร้าเจอเกาหลีบุกมายำใหญ่ศูนย์ประตูต่อสามจากนั้นเนี่ยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกสองนัดนะครับไทยเกือบชนะจีนนะเล่นบ้านเขาออกนำก่อนนะครับแต่มาดวงแตกโดนตีเสมอนะครับ และแม้ว่าจะกลับมาเล่นที่บ้านเจอกับสิงคโปร์นะครับต้องยิงให้สกอร์ห่างเกินสามลูกเพราะว่าผลการแข่งขันระหว่างจีนกับเกาหลีใต้เนี่ยเกาหลีชนะลูกเดียวเองนะครับทำให้เราต้องยิงให้เยอะนะครับแต่ว่ามันจบด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งแม้ว่าไทยจะชนะแต่ไม่สามารถเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสามได้นั่นก็เป็นความทุกข์ความเศร้าที่เกิดขึ้นนะครับและผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าสู่โหมดของทีมชาติไทยยุคใหม่ที่หลายคนตั้งความฝันว่ามันจะเป็นยังไงหน้าตามันจะเป็นยังไงนะในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่ประเทศเวียดนามแม้ว่าเราจะไม่ได้ลงสนามเจอกับรัสเซียเนื่องจากมีเรื่องของสภาพฟ้าฝนที่ไม่เป็นใจนะครับพายุเข้าแต่เราก็มีหนึ่งเกมกับเวียดนามที่บุกไปชนะสองประตูต่อหนึ่งในวินาทีนั้นผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย เริ่มที่จะรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมเพราะผมกำลังจะบอกให้คุณผู้ชมได้รู้ได้ทราบว่าหลังจากนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับเหมือนที่อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยแกได้ประกาศไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ทีมชาติไทยได้เวลาชูถ้วยแล้วครับนั่นก็คือในรายการฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพนะซึ่งผมพูดแบบนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่อิชิแกพูดคือเรื่องจริงนะครับ คนอย่างอิชิอินะครับกุนซือญี่ปุ่นเนี่ยผมรู้เลยนะครับเวเขาเนี่ยพูดแล้วทำจริงพูดแล้วเอาจริงและเมื่อมาคำนวณประกอบกับในส่วนของ character ของอิชิอินะครับผมว่าด้อมหรือ เอฟ ซี อิชิเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ากุนซือญี่ปุ่นรายนี้เป็นกุนซือที่กระหายความสำเร็จมากๆนะครับถ้าสังเกตดูดีๆเวลาเขาทำทีมใหญ่ๆนะ เขาไม่เคยพลาดแชมป์ นับตั้งแต่เป็นนักบอลไล่มาจนถึงการเป็นโค้ชดังนั้น การห่างหายถ้วยรางวัลไปกว่าหนึ่งปีเนี่ยนะครับจากบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มาทำทีมชาติเนี่ยตามธรรมชาติของโค้ชระดับนี้เขาไม่ยอมให้มันห่างไปนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวความกระหายแชมป์มันจะหายไปมันก็ไม่แปลกครับที่อย่างที่บอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปากผมเคยวิเคราะห์ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาว่าเหตุการณ์ในเรื่องนี้จะเกิดขึ้นนั่นก็คือทีมชาติไทยจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยแกนหลักสำคัญนะครับในการฝึกซ้อมวันนี้นะครับตามที่เราวิเคราะห์เลยนะครับ เข้าสู่ยุคที่ชนาธิป สรงกระสินธ์จะมาเป็นกัปตันทีมแล้วนะครับเพราะว่าตัวเก่าๆอย่างธีรศิลป์นะครับอย่างธีราทรเนี่ยถามว่ายังไม่ได้อำลาทีมชาตินะแต่ว่า ทั้งสองคนเนี่ย อาจจะมาช่วยทีมชาติในเกมที่มันโคตรสำคัญมากๆนะครับในอนาคตก็ได้นะครับแต่ณปัจจุบัน line up ที่ผมเห็นอยู่ในมือเนี่ยมันน่าจะเป็น line up ของทีมชาติไทยยุคนี้แล้วนะครับยุคที่จะเดินหน้า กลับเข้าสู่โหมดของการเป็นผู้นำอาเซียนวันนี้ต้องยอมรับนะผมเล่ามาเนี่ยตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยหลายคนคิดว่าโห ต้นปีที่ผ่านมามีทั้ง สุขปนทุกข์ปนเศร้าน้ำตาไหลเซ็งอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยแต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมว่าเฮ้ย เราเป็นผู้นำอาเซียนนะครับไม่ใช่อินโดนะย้ำนะอินโดไม่ใช่ผู้นำอาเซียนครับเราเป็นผู้นำอาเซียนครับวันนี้เราอันดับ ranking top ร้อยของโลกนะครับเหนือกว่าเวียดนามก่อนหน้านี้ สามสี่ ปีที่แล้วเราตามเวียดนามนะแต่วันนี้เรานำเขาห่างเลยนะครับดังนั้น character ของทีมชาตินะปัจจุบันนี้จะเป็น character ที่หลายคนอยากเห็นอยากดูแน่ๆนอกเหนือจากการมาของชนาธิปเนี่ยผมสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าแนวรุกของ อี ที แก คง concept ชัดก็คือ สาม เอส นะครับแต่ว่า สาม เอส ในวินาทีนี้จะขาดสุภโชคสารชาติไปที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแม้กระทั่งที่ซัปโปโรยังไม่ได้ลงสนามเลยนะครับแต่ สอง เอส ยังอยู่นั่นก็คือศุภชัยใจเด็ดและก็ศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่เพิ่งเข้ามารายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยเป็นคนสุดท้ายที่จังหวัดสงขลานะครับ และที่สำคัญผมว่าฟุตบอลมันมีเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้เมื่อไม่มี สาม เอส ตัวเลือกที่ อี ที แกสร้างมาตั้งแต่ต้นปีก็คือการผลักดันเจริญศักดิ์วงกรนะครับขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวซึ่งเจริญศักดิ์ก็อยู่ในชุดนี้เช่นกันและที่น่ารักนะครับอันนี้ผมยอมรับเลยก็คือการ comeback กลับมาของเอกนิษฐ์ปัญญาแบบไร้รอยต่ออยู่แล้วครับตัวบุ๊กเองเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสเยอะกับอุระวะเรสแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยพอเวลากลับมาเล่นกับทีมชาติไทยเหมือนเป็นนักเตะที่ทีมชาติไทยตามหามาโดยตลอดซึ่งจะเห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับว่านี่จะเป็นยุคของทีมชาติไทยใน line up นี้แล้วนะครับใน line up ที่เต็มไปด้วยผู้เล่น สาม เอส เจริญศักดิ์ยังมี เอกนิษฐ์มีชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นพี่ใหญ่เหมือนที่ชนาธิปบอกแล้วตอนนี้เป็นพี่ใหญ่แล้วนะครับต้องพาน้องๆไปสู่ความสำเร็จและแน่นอนนะครับตรงกลางเนี่ยคู่ตัวคุมจังหวะเนี่ยหลักๆเนี่ยมีวีระเทพแล้วนะครับแต่ว่าอาจก็อาจจะมีวรชิตนะครับ กฤษดากาแมนนะครับอะไรต่างๆเนี่ยหมุนเวียนเข้ามาส่วนแนวรับก็ปรับเยอะครับจากต้นปีเนี่ยนะครับวันนี้โจนาธานเข็มดีผมว่ายืนยาวแล้วล่ะนะครับถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บเรื่องป่วย character อะไรต่างๆชัดเจนมากยิ่งขึ้นแบ็คขวานิโก้นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยยึดตำแหน่งแบบยาวๆไปแล้วครับนะเพราะว่าไม่เจ็บไม่ป่วยได้ลงแน่นอนนะครับ character โคตรดีเอเลสดอลเลาะเนี่ยคู่เซนเตอร์ยังเป็นปัญหาที่อาจจะต้องดูจุดอีกหน่อยนะครับส่วนแบ็คซ้ายเนี่ย ต้องบอกว่าศาสนาไขประโคนก็มีคู่แข่งรออยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ดูอนาคตเป็นยังไงนะส่วนประตูเนี่ยปัจจุบันคำหมายผมว่าน่าจะปักหลักและในยุคของอีชิดังนั้นเนี่ยเมื่อมองถึงภาพนะวินาทีนี้เนี่ยผมพูดได้อย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่อาจารย์อิชิอิแกได้ประกาศไว้นะครับนั่นก็คือความกระหายในการคว้าแชมป์คิงคัพเนี่ยแกไม่ได้พูดเล่นๆนะนะครับ story ห่างหายจากถ้วยใบนี้ไปเจ็ดปีของไทยนี่มันก็นานเกินไปแล้วนะครับแล้วมันก็ถึงเวลาที่ทีมชาติไทยของเราจะเล่น ในสภาวะที่ผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยหลายท่านอยากรู้สึกแบบเนี้ยอยากรู้สึกว่าเฮ้ยทีมชาติไทยกูถึงเวลาที่มันจะแบบสู้แบบเงยหน้าขึ้นมาสู้แล้วเพราะว่าตลอดต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเจอกับถ้าเป็นมวยเนี่ยคือเราเป็นมวยรองตลอดนะครับรอดบ้างไม่รอดบ้างอะไรเงี้ยแต่วันนี้มันถึงเวลาแล้วจริงๆครับซึ่งแน่นอนนะครับภาพหนึ่งที่ผมชอบในการฝึกซ้อมเมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาก็คือภาพที่ซ้อมกันที่มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์นะครับ ฝนเนี่ยตกลงมาแบบไม่หยุดเลยนะครับแฟนบอลที่สงขลาหรือแฟนบอลชาวใต้เนี่ย ก็เดินทางมาให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะ แล้วการซ้อมเมื่อวันที่แปดเนี่ยเขาซ้อมสองครั้งนะครั้งแรกช่วงเช้าครั้งหนึ่งครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งคือดูดิคืออิชิเน้นมากอ่ะแล้วก็เรียกว่า ตัวของศุภณัฏฐ์เหมือนตาเองนะครับที่เพิ่งตามมาสมทบกับทีมชาติไทยก็บอกว่ารู้สึกดีใจ ที่ได้มาแข่งที่สงขลายิ่งเป็นประเทศไทยด้วยยิ่งดีใจที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลไทยทุกคนนักฟุตบอลและสตาฟโค้ชทุกคนก็มาเพื่อที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ตอนนี้สภาพทีมมีการพูดคุยเรื่องแท็กติก เพราะโค้ชอยากให้เข้าใจแท็กติกมากที่สุด เรายังไม่ได้ดูการเล่นของฟิลิปปินส์มากนักเพราะเราต้องโฟกัสที่ทีมของเราก่อนตัวผมยังพักผ่อนไม่เพียงพอเท่าไหร่ต้องปรับตัวหลายๆอย่างยังมีอาการ jet lag เล็กน้อยต้องพักผ่อนให้เยอะนี่คือสิ่งที่ศุภณัฏฐ์บอกนะครับส่วนหนึ่งคนนะคือใจผมแบบผมชอบเขาเป็นการส่วนตัวอันนี้ผมยอมรับนะครับเพราะว่าผม เอฟ ซี ศุภชัยใจเด็ดอันนี้ผมพูดตรงตั้งแต่สมัยเล่นให้กับทีมชาติไทย ยูสิบเก้า ที่ประเทศลาวนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ผมก็ยังตามศุภชัยใจเด็ดอยู่เหมือนเดิมนะศุภชัยบอกว่าดีใจครับที่ได้กลับมาเล่นที่ภาคใต้ซึ่งเป็นบ้านของผมด้วยดีใจที่ได้มีโอกาสมาเล่นที่นี่ผมจะพยายามทำผลงานที่ดีที่สุดอยากให้แฟนบอลมาเชียร์พวกเรากันเยอะๆมาให้กำลังใจพวกเราเพราะเราต้องการเสียงเชียร์จากทุกคนเชื่อว่าพี่น้องชาวใต้ก็รักในกีฬาฟุตบอลและคลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลคิดว่าจะมาเต็มสนามผมไม่ได้พูดภาษามาลายูมานานแล้วมายังไม่ค่อยชินปากเท่าไหร่แฟนบอลชาวใต้ยังน่ารักเหมือนเดิมผมดีใจทุกครั้งที่ได้กลับมาที่นี่ต่อหน้าแฟนชาวใต้ทุกคน ผมพูดเหมือนทุกครั้งไม่ว่าจะแข่งที่ไหนอยากให้เชียร์พวกเราในสนามกันเยอะเพราะพวกเราต้องการเสียงเชียร์จากทุกคนเสียงเชียร์จากทุกคนทำให้นักกีฬาทุกคนมีแรงมากขึ้นจากเดิมที่มีอยู่แล้วก็จะมีมากยิ่งขึ้นมาชมมาเชียร์กันเยอะๆแน่นอนว่าถ้วยคิงคัพเราไม่ได้มาแล้วหลายปีเราทำงานหนักนักกีฬาและสตาฟโค้ชเพื่อให้พร้อมสมบูรณ์ที่สุดทุกคนพร้อมทำงานหนักเพื่อทำได้ตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ให้สำเร็จนั่นเอง วันนี้คลิปตัวนี้จะเป็นการปลุกกระแสความฮึกเหิมครับมาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันสำหรับทีมชาติไทยของเราครับ หมดเวลาก้มหน้าแล้วได้เวลาเงยหน้าล่าแชมป์กันแล้วครับคิงคัพกันก่อนเลยนะครับเป็นการเริ่มต้นเนาะแล้วเดี๋ยวลุยอาเซียนคัพกันต่อจะเป็นยังไงลุยกันแบบยาวๆปีหน้าเดี๋ยวมีเอเชียนคัพรอบคัดเลือกอีกไปกันต่อครับมาถึงยุคที่อิชิอิจะนำทีมชาติไทยชนะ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 กันแบบรัวๆแล้วครับ <laughs> คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ พูดถึงทีมชาติชุดใหญ่กันแล้วเนี่ยไม่พูดถึง ยู ยี่สิบสาม ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาครับทาคายุกินิชิกายะกุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็ซ้อมวันแรกที่ราชประชาปากช่องนะครับ โดยรายงานบอกว่าการฝึกซ้อมเนี่ยนิชิกายะเนี่ยได้มีการนำนักเตะทั้งยี่สิบแปดคนนะครับลงฝึกซ้อม กันที่แคมป์ราชประชาปากช่องนะครับโดยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับงานนี้ตัวของนิชิยะพูดเองเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ชมฟอร์มนักเตะตามสนามต่างๆจนได้เรียกมาทั้งห้าสิบหกคนผมคิดว่าทุกคนมีพรสวรรค์และคุณภาพสิ่งสำคัญที่ผมใส่ใจมากที่สุดก็คือเรื่องทัศนคติความตั้งใจในการฝึกซ้อมและอยากให้เก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเตะรุ่นนี้ที่อยากให้มีคือความพยายามและการตั้งใจฝึกซ้อมที่จะต้องเก็บเกี่ยวมาให้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะเป็นสิ่งที่ดีและจะเป็นประโยชน์ในอนาคตแก่ตัวนักเตะเองการเก็บตัวครั้งนี้ผมอยากรู้จักนักเตะในรุ่นนี้ให้ได้มากที่สุดทั้งเรื่องของทักษะความสามารถหรือเทคนิคต่างๆของผู้เล่นที่เรียกมาทั้งหมดซึ่งทางมาซาทาดะอิชิอิก็อยากให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่กับ ยู ยี่สิบสาม มีวิธีการเล่นแบบแผนเป็นไปในทิศทางเดียวกันสำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกซึ่งฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมด้วยนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพซึ่งจะจัดในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนั่นเองนะอุ่นใจสุดๆนะครับตอนนี้ผมพูดเลยว่าเจแปนเวย์ได้เดินหน้าเต็มระบบทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วนะครับเท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมเรื่องราวของทีม ยู สิบเจ็ด นะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมขวัญใจคนไทยนะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับรายงานล่าสุดเนี่ย ยู สิบเจ็ด กำลังซ้อมเพื่อเตรียมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนะครับระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ได้รับข่าวดีครับเพราะว่า ทั้งชัยวัฒน์เงินมากับจอมพลหอมบุญมาครับสองนักเตะจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจฝึกซ้อมในโครงการ Bayern Munich Global Academy ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเดินทางมาสมทบแล้ว โดยชัยวัฒน์เงินมากล่าวว่าร่างกายก็ฟิตสมบูรณ์พร้อมจะซ้อมกับทีมการได้ไปโครงการ Bayern Global Academy ครั้งนี้ผมก็คิดว่าน่าจะได้เรื่องความคิดรวมถึงสถานการณ์ในการเสียบอลที่ต้องกดดันทันทีผมดีใจที่ได้มีโอกาสไปเยอรมันอีกครั้งก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเยอรมันมาให้ได้มากที่สุดสำหรับทีมชาติชุดนี้มีนักเตะเก่าและใหม่เราก็ต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันให้ได้มากที่สุดสำหรับชิงแชมป์อาเซียนกับชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกผมคิดว่ามันต่างกันอย่างที่ทีมเราต้องพยายามปรับจุดด้อยจากชิงแชมป์อาเซียนมาให้ได้มากสำหรับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเราต้องมองไปทีละก้าวและไม่ประมาทคู่ต่อสู้ฝากแฟนมาเชียร์เราด้วยนะครับครั้งนี้ก็แข่งที่ประเทศไทยที่จังหวัดชลบุรีก็อยากให้ทุกคนมาเชียร์กันเยอะๆทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ของเราครับอยู่สายดีร่วมกับอินเดียบรูไนและเติร์กเมนิสถานนะครับซึ่งโปรแกรมการแข่งขันก็ประกอบดังนี้เลยนะครับเจอเติร์กเมนิสถานในวันที่ยี่สิบสามตุลาเจอกับบรูไนในวันที่ยี่สิบห้าตุลาแล้วก็เจอกับอินเดียในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลานะครับเงื่อนไขในรายการชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด รอบคัดเลือกไม่มีอะไรซับซ้อนครับคล้ายกับ ยู ยี่สิบ ที่ผ่านมาก็คือเอาทีมแชมป์ของแต่ละกลุ่มเข้ารอบและทีมอันดับที่สองดีที่สุดเข้ารอบนะครับครึ่งหนึ่งจากแต่ละกลุ่มนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ